เพราะเซ็นทรัลพัฒนาห่วงใยใส่ใจประชาชนคนไทยทุกคน เราได้มีการร่วมมือกับสมาคมหอการค้าไทย ภาครัฐ และโรงพยาบาลในหลายจังหวัด แปลงพื้นที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัล ยี่สิบสาม สาขาทั่วประเทศ พื้นที่กว่า สี่หมื่น ตารางเมตร มาเป็นหน่วยบริการฉีดวัคซีนระดับชาติ เพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนคนไทยทั่วประเทศได้ฉีดวัคซีนอย่างเร่งด่วน ที่สำคัญสามารถมั่นใจไปกับมาตรการแผนแม่บทความสะอาดสูงสุดที่ยกระดับมาอย่างต่อเนื่อง มี Social Distancing อย่างเป็นระบบ ไม่แออัด และสามารถรองรับประชาชนจำนวนมากได้ และมั่นใจเต็มที่กับการบริหารจัดการ เพราะเราคือต้นแบบศูนย์การค้าปลอดภัย เพื่อฉีดวัคซีนให้ประชาชนทั่วประเทศ ตลอดจนมั่นใจสูงสุดที่เซ็นทรัลภูเก็ตครั้งแรกในประเทศไทยกับ The First Vaccinated Shopping Mall ที่พนักงานได้รับวัคซีนครบ สอง เข็ม ก่อนเปิดพื้นที่หน่วยบริการฉีดวัคซีนให้ชาวภูเก็ต เซ็นทรัลพัฒนาพร้อมเป็นอย่างยิ่งที่จะเป็นส่วนหนึ่งในพลังบวก เร่งกระบวนการฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้เร็วที่สุด เรามุ่งมั่นที่จะก้าวไปด้วยกันพร้อมๆกับคนไทยทั้งประเทศ เพื่อให้รอยยิ้มและความสุขได้กลับมาอีกครั้ง